สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน
ช่วงเวลาในการอ่านคำตัดสินคดีปราสาทพระวิหารในครั้งนี้ ประจวบเหมาะกับบรรยากาศการชุมนุมทางการเมืองพอดีครับทำให้สถานการณ์แบบนี้กระทรวงการต่างประเทศจึงมีการเตรียมความพร้อมในการสื่อสารกับประชาชน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นในด้านบวกหรือว่าด้านลบ ต่อคำตัดสินในคดีปราสาทพระวิหารในครั้งนี้ครับ กระทรวงการต่างประเทศได้เตรียมรับมือกับผลการตัดสินที่อาจจะออกมาในทางลบ ด้วยการอธิบายกับฝ่ายกัมพูชา ให้เข้าใจถึงความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทย ที่อาจจะมีการแสดงความคิดความเห็นกันอย่างกว้างขวาง ส่วนการแสดงจุดยืนต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุมในไทย ก็สามารถทำได้ตามสิทธิของประชาชน
ครับ อันนี้ก็ก็เลยถึงได้เป็นประเด็นสำคัญที่ รัฐมนตรีต่างประเทศกับรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองประเทศเนี่ยได้คุยกันว่า ไทยเป็นประเทศสังคมเปิดประชาธิปไตย
ครับ
เราก็บอกทางกัมพูชาแล้วว่าความเห็นมันจะหลากหลายมากนะครับ
อืม
จะมีทั้งวิพากษ์วิจารณ์มีทั้งทั้งชมทั้งตำหนิทั้งอะไรต่างๆแต่นี่คือสังคม แต่ว่า ทางทั้งสองประเทศเน้นว่าการ วิพากษ์วิจารณ์หรือออกความเห็นต่างๆเนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็กลับมาที่บทบาทของการประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะหลังจากคำพิพากษาว่าข้อมูลที่ถูกต้องมันจะต้องออกเร็ว นะครับแล้วก็ต้อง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 แม่นด้วยนะครับ ไม่เป็นเป็นข้อมูลที่เราไม่แน่ใจแล้วก็ออกทาง ทางสื่อ ทาง Twitter ของกระทรวงหรือทางการแถลงข่าวกระทรวงมันต้องเป็นข้อมูลที่ ที่ไตร่ตรองแล้วแล้วก็ แล้วก็ถูกต้อง เพื่อที่จะให้ ความเห็นที่ที่จะเกิดขึ้นอย่างหลากหลายเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้อง
ที่จริงเราก็เคารพต่างคนต่างก็เคารพสิทธิในการแสดงความคิดเห็นในการ
แล้วพูดคุยกันยังไงบ้างครับ
เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะฮะของกันและกันก็ทุกทั้งสองประเทศก็เป็น ประเทศที่มีอธิปไตยของตนเอง แน่นอนในส่วนที่การทำความเข้าใจก็จะเป็นในเรื่องของ การร่วมมือกันในการรักษาความสงบเรียบร้อยโดยเฉพาะตามแนวชายแดน นะครับ แล้วก่อนที่จะถึงวันที่ สิบเอ็ด หลังวันที่ สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันเพราะเราอยู่ สองประเทศติดกัน ถ้าเรารักษาเราข้างเดียวอีกข้างไม่รักษา มันก็เหมือนตบมือข้างเดียว มันก็ไม่ดัง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับมือเขาไว้ให้อุ่น นะครับ ก็ ก็จะมีช่องทางในการพบปะพูดคุยกัน ซึ่งก็ดำเนินการมาตลอด พูดทั้งในระดับสูงสุดในระดับหลักการ เราจะอยู่ร่วมกันด้วย สันตินะครับ ไม่หลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่ง อดทนอดกลั้น แล้วก็ทำความเข้าใจระหว่างกัน โดยเฉพาะ พี่น้องตามแนวชายแดน หน่วยปกครองตามแนวชายแดน เจ้าที่ทหารที่อยู่ร่วมกันตามแนวชายแดน เพราะเขาอยู่ติดกัน นะฮะ ก็เขาก็มีความเข้าใจ มีความเข้าใจมันก็ไม่เกิดการกระทบกระทั่ง มันก็ไม่มีการสูญเสียชีวิตทรัพย์สินอะไรต่างๆ อันนี้หลังสุดนี้ก็ในระดับสูงที่ส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายก็คือการที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านไปพบ กับรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาที่ชายแดน แล้วก็ออกมาก็ให้ข่าวทำนองเดียวกันว่า ไม่ต้องกังวลหลัง คำตัดสินออกมาเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็จะยึดยึดถือแนวทางสันติวิธี ก็คืออะไรก็คือ ไม่ว่าใครจะเป็นคุณเป็นโทษทุกทั้งสองฝ่ายก็จะต้องมานั่งโต๊ะแล้วก็มาพูดคุยกัน
การ์ตูนปริศนาคดีปราสาทพระวิหารนี้ เขียนสะท้อนบทสนทนาของประชาชน โดยมีตัวละครหลักคือลุงสม ที่เกิดข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ว่าทำไมถึงเพิ่งมีการตัดสินทั้งๆที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ลุงสมจะมีผู้ใหญ่เพิ่ม ผู้รอบรู้ประจำหมู่บ้าน มาคอยอธิบาย การ์ตูนนี้ยังมีตัวละครที่ชื่อว่าบุ้ง ที่สะท้อนมุมมองของเด็ก และตาชมตาชอบ ที่เป็นเหมือนตัวละครที่สะท้อนคนที่เกิดในยุคก่อน โดยในตอนท้ายของเรื่องก็ได้มีการสรุปแนวทางการตัดสินตามที่กระทรวงการต่างประเทศ ได้ประเมินผลเอาไว้ว่าอาจจะออกมาได้ทั้งหมด สี่ ข้อ
หนึ่งเราก็ทำทำเป็นลักษณะการ์ตูนนะครับประมาณ สามสิบกว่าหน้านะครับในการ์ตูนครับซึ่ง ผลิต ประมาณแสนเล่มตั้งแต่เดือนและก็แจกจ่ายตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ แล้วก็โดยที่มีความต้องการสูงแล้วก็ ที่เราได้ทราบจากประชาชนได้ นิยมอ่านการ์ตูนนี้เพราะว่าอ่านง่ายครับก็เลยผลิตอีกแสน หนึ่งแสนเล่มนะครับแล้วก็ก็จะ แจกจ่าย ทั้งประเทศนะครับ
ครับ ตอนนี้แจกจ่ายไปแล้ว
โดยเฉพาะ ครับแจกจ่ายไปแล้วครับโดยเฉพาะกับจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะครับสิบสองจังหวัดแล้วก็จังหวัดทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ ทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศที่แจ้งวัฒนะก็ ประชาชนก็สามารถไปที่กรมการกงสุลไปหยิบได้เลยนะครับที่ที่ที่กรมการกงสุลแล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศเรามีสำนักงานหนังสือเดินทางในอีกสิบสองจังหวัดนะครับ แล้วก็ทาง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทุกท่านก็ได้รับเล่มนี้นะครับแล้วก็จะแจกจ่ายให้เราขอให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งประเทศนะครับช่วยแจกจ่ายหนังสือการ์ตูนนี้ครับ
ครับ อืม
การ์ตูนนี้ที่เราเน้น ในลักษณะเป็นการ์ตูนนะครับคือหนึ่งในแง่ของสาระที่ปรากฏในการ์ตูนนี้ก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ กลั่นกรองและก็ดูอย่างละเอียดนะครับโดยเฉพาะท่านทูตวีรชัยนะครับที่ท่านทูตเราที่กรุงเฮกนะครับ แล้ว เอาเอาเป็นลักษณะภาษา บรรยากาศของใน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 หมู่บ้านคุยกันนะครับตัวละครก็จะมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีเจ้าของร้านกาแฟนะครับคุยกันตั้งคำถาม ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สองห้าศูนย์ห้าแล้วทำไมอยู่ดีๆอีกห้าสิบปีมาเป็นประเด็นอีกนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของที่จะมีการพิพากษาคำพิพากษานะครับแล้วก็สี่แนวทาง ที่ฝ่ายไทย คาดการณ์นะครับอันนี้เป็นที่ปรึกษาฝ่ายไทย ที่ปรึกษากฎหมาย
รายละเอียดในคดีปราสาทพระวิหารมีความซับซ้อนอยู่ไม่น้อย กระทรวงการต่างประเทศจึงใช้อินโฟกราฟิกในการช่วยอธิบาย คลิปความยาวเกือบ สิบ นาทีนี้ ถูกสร้างมาเพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายขึ้น โดยจะออกอากาศในช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนวันแถลงคำตัดสิน
ปราสาทพระวิหารเป็นโบราณสถานอายุกว่า หนึ่งพัน ปี ตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงรัก บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา ตรงข้ามตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ประเทศไทย ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สยามทำสนธิสัญญาว่าด้วยเรื่องดินแดนกับฝรั่งเศส ซึ่งตอนนั้นมีอำนาจเหนือกัมพูชา โดยในบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทพระวิหาร ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันว่าให้ใช้สันปันน้ำเป็นแนวเขตแดน แต่ปรากฏว่าภูมิประเทศบนแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้น ผิดเพี้ยนไปจากภูมิประเทศจริง ทำให้เส้นสันปันน้ำบนแผนที่บิดเบี้ยวไป และยังกันตัวปราสาทพระวิหารให้อยู่ในฝั่งกัมพูชา แผนที่ฉบับนี้รู้จักกันดีในนามแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสนนั่นเอง ต่อมาเมื่อกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กัมพูชาเรียกร้องให้ไทยถอนกำลังที่ส่งไปประจำที่ปราสาทพระวิหารออก และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสอง กัมพูชาได้ฟ้องร้องต่อศาลโลก เพื่อให้ศาลโลกตัดสินให้ไทยถอนกำลังออกจากปราสาท และตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่ต่อมาในปี สองพันห้ ห้าร้อยห้า กัมพูชายังขอให้ศาลตัดสินเพิ่มเติมถึงเรื่องสถานะของแผนที่ เรื่องเส้นเขตแดน และเรื่องการคืนวัตถุโบราณด้วย หลังกระบวนการพิจารณาคดีสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกได้ตัดสินว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในดินแดนกัมพูชา และไทยจะต้องถอนกำลังออกจากตัวปราสาทและบริเวณใกล้เคียงปราสาท รวมถึงจะต้องคืนวัตถุโบราณที่อาจเคยนำออกไปด้วย แต่ศาลโลกไม่ได้ตัดสินถึงเรื่องเขตแดนและสถานะของแผนที่ คำว่าบริเวณใกล้เคียงปราสาทในคำตัดสินนี้เอง ที่ได้กลายเป็นประเด็นอีกครั้งในเกือบ ห้าสิบ ปีต่อมา ในตอนนั้นแม้ไทยจะไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินดังกล่าว แต่ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นสมาชิกสหประชาชาติ ไทยก็ยินยอมปฏิบัติตามอย่างครบถ้วน โดยเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า รัฐบาลไทยได้กำหนดขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงปราสาทพระวิหาร เพื่อถอนกำลังและคืนตัวปราสาทให้กับกัมพูชาตามคำตัดสินของศาลโลก และกัมพูชาก็ยอมรับตามนั้นมาโดยตลอด เวลาผ่านไปเกือบ ห้าสิบ ปี ปราสาทพระวิหารได้กลับมาเป็นชนวนปัญหาอีกครั้ง เมื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กัมพูชายื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกฝ่ายเดียว ต่อคณะกรรมการมรดกโลก โดยฝ่ายไทยพบว่าแผนผังซึ่งกัมพูชาเสนอไปพร้อมกับคำขอขึ้นทะเบียนนั้น ได้ล้ำดินแดนไทยเป็นพื้นที่ประมาณ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ประเทศไทยจึงได้คัดค้านการขึ้นทะเบียนของกัมพูชา และในปีต่อมา คณะกรรมการมรดกโลกจึงมีมติให้ขึ้นทะเบียนเฉพาะตัวปราสาทพระวิหารให้เป็นมรดกโลกเท่านั้น อย่างไรก็ดี ในช่วงสามปีหลังจากนั้น สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชามีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จนนำไปสู่การปะทะทางทหารหลายครั้ง และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กัมพูชาได้ร้องขอให้ศาลโลก ตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ในประเด็นบริเวณใกล้เคียงปราสาท โดยอ้างว่าไทยและกัมพูชามีความเข้าใจคำพิพากษาที่แตกต่างกัน และไทยยังไม่ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาอย่างครบถ้วน และขอให้ศาลออกมาตรการชั่วคราว บังคับใช้กับไทยฝ่ายเดียว ในช่วงระหว่างการสู้คดี และรอฟังคำตัดสิน ศาลโลกได้มีคำสั่งมาตรการชั่วคราวบังคับใช้กับทั้งไทยและกัมพูชา ซึ่งรวมถึงการกำหนดเขตปลอดทหารชั่วคราว รอบบริเวณปราสาทพระวิหาร และให้ทั้งสองฝ่ายถอนทหารออกจากบริเวณนั้น ในการสู้คดีไทยและกัมพูชาได้ยื่นเอกสารต่อสู้คดีกันฝ่ายละสองรอบและทั้งสองประเทศได้ไปให้การด้วยวาจาต่อศาลโลกเพื่อเน้นย้ำถึงประเด็นข้อต่อสู้ทางกฎหมายที่สำคัญของแต่ละฝ่ายให้ศาลรับทราบอีกครั้งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ข้อต่อสู้หลักของกัมพูชาคือ หนึ่ง ศาลมีอำนาจตีความเนื่องจากไทยและกัมพูชามีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับคำพิพากษาในคดีเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องบริเวณใกล้เคียงปราสาท สอง เส้นเขตแดนบนแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน มีผลผูกพันไทย และ สาม บริเวณใกล้เคียงปราสาทมีขอบเขตตามเส้นเขตแดนบนแผนที่ดังกล่าว ส่วนฝ่ายไทยได้ต่อสู้คดีว่า หนึ่ง ศาลไม่มีอำนาจตีความเนื่องจากไทยและกัมพูชาไม่ได้เห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับคำพิพากษาในคดีเดิม สอง ไทยได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาเดิมอย่างครบถ้วนและกัมพูชาก็ได้ยอมรับแล้ว สาม คำฟ้องของกัมพูชามีลักษณะเป็นการอุทธรณ์มากกว่าคำขอตีความซึ่งขัดต่อกฎของศาลโลกที่ไม่เปิดโอกาสให้อุทธรณ์ สี่ ขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงปราสาทไม่ใช่เส้นเขตแดนและพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์ในปัจจุบันก็เกินกว่าที่เคยอ้างในคดีเดิมอย่างมาก และ ห้า ศาลในปี สองพันห้าร้อยห้า มิได้ตัดสินเรื่องเขตแดนโดยผูกพันคู่กรณีและมิได้กำหนดขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงปราสาท ศาลจะอ่านคำพิพากษาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยคำตัดสินของศาลโลกก็มีความเป็นไปได้ถึง สี่ แนวทาง นั่นคือ หนึ่ง ศาลตัดสินว่าศาลไม่มีอำนาจตีความ หรือถึงศาลมีอำนาจตีความก็ไม่มีประเด็นจะต้องตีความ สอง ศาลตัดสินตามแนวทางของกัมพูชา นั่นก็หมายความว่าขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงปราสาทเป็นไปตามเส้นแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน หรือใกล้เคียง สาม ศาลอาจจะตัดสินตามแนวทางของไทย นั่นก็คือขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงปราสาทเป็นไปตามเส้นที่รัฐบาลไทยกำหนดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า หรือใกล้เคียง หรือ สี่ ศาลอาจตัดสินแบบกลางๆในประเด็นข้อกฎหมาย โดยศาลอาจยืนยันหรือให้ความกระจ่างเกี่ยวกับน้ำหนักและขอบเขตของเส้นเขตแดนบนแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน และให้ไทยกับกัมพูชาไปเจรจาตามนั้น ตามกฎกติการะหว่างประเทศนั้น คำตัดสินของศาลโลกมีผลผูกพันคู่กรณีในฐานะสมาชิกสหประชาชาติและอุทธรณ์ไม่ได้ เมื่อศาลโลกมีคำตัดสินออกมาแล้ว รัฐบาลไทยจะพิจารณาดำเนินการอย่างรอบคอบและเหมาะสมที่สุด โดยคำนึงถึงผลประโยชน์และอธิปไตยของชาติเป็นสำคัญ เพื่อให้เกิดสันติสุขระหว่างมิตรประเทศทั้งสองอย่างยั่งยืน
นอกจากสื่อยุคใหม่อย่างสื่อออนไลน์หรือว่าแอนิเมชันแล้ว หนังสือและสารคดียังเป็นอีกสองวิธีในการทำความเข้าใจกับประชาชน หนังสือเบื้องลึกเบื้องหลังการต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารความยาว สองร้อยสี่สิบ หน้า ที่พยายามอธิบายที่มาที่ไปของคดีนี้ในเชิงลึก พร้อมทั้งให้ความรู้ขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับองค์ประกอบของการตัดสินในคดีนี้ เช่นเรื่องของศาลโลก เรื่องของคำศัพท์ที่ใช้ในการทูต รวมถึงแนะนำทีมทนายของไทย ส่วนของสารคดี ที่ใช้ชื่อว่าศรีสิขเรศวรปราสาทพระวิหาร ที่จัดทำไว้ทั้งสองภาค ภาคแรก ยาว สี่สิบแปดจุดสองหก นาที ส่วนภาคที่สอง ยาว สามสิบ นาทีเต็ม
สารคดีในแง่ของประวัติศาสตร์ สัมภาษณ์
ครับ
สัมภาษณ์ หลากหลายจาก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 บุคคลต่างๆในสังคมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าจาก
ครับ
ฝ่ายการเมือง หรือว่าทาง ผู้ปฏิบัติ ก็คือ ท่านทูตวิรชัย ผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษครับ นักการเมือง อาจารย์อาจารย์ชาญวิทย์นะครับ เพื่อ เห็นความเห็นที่หลากหลายนะครับ
ไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นเช่นไร แน่นอนว่าประชาชนนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้อย่างกว้างขวางครับ หนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเรื่องของโลกออนไลน์ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เตรียมทั้ง Twitter และ Facebook ในการสื่อสารจุดยืน ในการสื่อสารผลการตัดสินที่ออกมาตรงความเป็นจริงที่สุด เพื่อลดความสับสนที่มีต่อประชาชนครับ
คืออย่างนี้คือเราต้องขอให้ทุกคน retweet นะครับก็คือ Twitter ผู้ที่ติดตามทวิตของกระทรวงอาจจะไม่มากนักเพราะว่ามันยังอาจจะยังไม่ได้เป็นแบรนด์เนมเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าต้องยอมรับข่าวต่างประเทศที่เอาลง press release ลงทวิตมันก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปจะจะสนใจนัก เพราะฉะนั้นคนที่ตามทวิตของกต.ไม่มากนักตอนนี้เราต้องรีบเราเร่งที่จะออกทวิตเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ปราสาทพระวิหารนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะสร้าง friends ของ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 กต.แล้วก็นี่ก็เพิ่มนะครับ เมื่อเมื่อสามวันที่แล้วเราก็ทวิต อาจจะทุกชั่วโมงมีข้อมูลใหม่ๆนะครับก็เพิ่มเพิ่มเพิ่ม friends นะครับแต่ที่สำคัญคืออยากต้องการให้ให้ให้ผู้ที่อ่านจาก Twitter เราของกต.แล้วเนี่ย retweet อีก
ฮะ
มันจะได้ เผยแพร่ทั่วถึงนะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนกลุ่มแรกคือข้าราชการกต.กันเองนะครับก็ช่วยกัน
ฮะ
รี retweet ครับแล้วก็บุคคลคนอื่นที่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 สนใจเรื่องนี้แล้วก็เห็นประโยชน์ของข้อมูลของของของกต.แล้วเนี่ยก็ขอให้
ฮะ
retweet ต่อ
ครับ ครับเห็นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ครับ
เอ่อ ชื่ออะไรนะโรสอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ศรีสะเกษตอนนี้ครับ
ครับคือเราก็มีทีมงานของของข้าราชการของเรากระทรวงการต่างประเทศเพราะว่า
ฮะอันนั้น ฮะ
คือเราต้องยอมรับว่าอะไรที่ทวีตออกจาก เอ็ม เอฟ เอ ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคือทางการแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องมีการการกรอง
ครับ
พอสมควรนะครับก่อนที่จะทวีตออกไป
อืม
บางอย่างเราเราเรารู้มันเป็นมันเป็นข้อเท็จจริงนะว่าอย่างเช่น วันที่ สิบเอ็ด เราจะประชาสัมพันธ์อย่างไร เวลาใดที่จะมีการถ่ายทอดสดอะไรในแง่ของ พี อาร์ การประชาสัมพันธ์อันนั้นเราทวีตได้เลย
ครับ
แต่ในแง่ของโดยเฉพาะวันที่ สิบเอ็ด หลังจากคำพิพากษาอันเนี้ยสำคัญว่าอะไรเราทวีตออกไปแล้วเนี่ยมันจะไปเร็วมากทั่วประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องแม่นต้องแม่นมาก
อืม
ต้องถูกต้องเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นต้องมีการคุยกันกับท่านทูตวีรชัยกับทีมที่ปรึกษาที่
อืม ครับ
เฮกรวมทั้งทีมที่ปรึกษากฎหมายที่ ที่ที่ที่จะนั่งกันอยู่ที่สำนักนายกนะครับ แล้วก็เราก็ต้องทวีตนะครับเป็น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 ซีรีส์เลยนะครับเพราะว่าต้องการให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง เพราะว่า ทุกคนต้องยอมรับว่าฟังคำพิพากษาภาษากฎหมายมันจะคง คงงงอะ <laughs> นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ต้องให้ข้อมูล
หนึ่งในคนที่ลุกขึ้นมาใช้ Twitter ในการสื่อสารโดยตรงคือรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศณัฐวุฒิ โพธิสาโร ที่ใช้ Twitter Rose Blanc ในการอัปเดตความเคลื่อนไหว ในการทำงานทำความเข้าใจกับประชาชน รองปลัดณัฐวุฒิจะเดินทางไปที่กรุงเฮกด้วย โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะของรองปลัดณัฐวุฒิเพิ่งเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อทำความเข้าใจกับสื่อและประชาชนตามแนวชายแดน อย่างนี้ท่านเป็นคนกดเองเลยไหมครับ
กดเองก็กดเองฮะของผมก็จะมี Account ส่วนตัวอยู่
ฮะ
ก็ใช้ชื่อว่า at rose blanc
ครับ
R O S E B L A N C E นะฮะกุหลาบขาว ก็ เพราะว่าในฐานะผู้ที่ปฏิบัตินะครับ แล้วก็บางอัน ก็เรา ได้ข้อมูลแบบข้อมูลปฐมภูมิ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ ถ้าได้อะไรที่คิดว่าเออมันถูกต้อง accurate เร็ว แล้วเป็นสิ่งที่สาธารณชนควรจะรับทราบ ผมก็จะทวิตไป แล้วก็ของกระทรวงก็จะมีทวิตที่เป็นทางการของกระทรวง ก็อาจจะเอาของผมไปรีทวิตต่อ หรืออย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าบางทีก็อย่างที่บอกหลายจุด อย่างผมอาจจะอยู่ที่เฮก เห็นเหตุการณ์หรือใกล้ชิดกับท่านทูตวีรชัย ใช่ไหมฮะ ได้ข่าวอะไรโดยตรง หรือได้รับสรุปจากทูตวีรชัยก็ทวิตไป กระทรวงที่นี่มีก็รีทวิตไปกับ สื่อต่างๆ หรือ follower ต่างๆ ครับ มันก็ต้องมีวาง แล้วก็ต้องเตรียมมีแผนงานทั้งหมดนะครับสำหรับ ตั้งแต่จริงก่อน สิบเอ็ด ตั้งแต่ที่จริงก็ทุกวันนะฮะ แต่ว่าวันที่สำคัญก็จะเป็นวันที่ สิบ สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ศูนย์ประสานงาน เราจะมีทั้งที่เฮก นะฮะ ที่กระทรวงการต่างประเทศ ที่ทำเนียบรัฐบาล อันนี้จะเป็น สาม จุดหลักนะครับ ซึ่งรวมไปถึงการถ่ายทอดสัญญาณ การอ่านคำพิพากษาจากศาลโลกนะฮะที่นี่ก็จะมีเป็นศูนย์มีรถ โอ บี ช่อง สิบเอ็ด ช่อง เก้า ยิงสัญญาณรับสัญญาณ เราจะมีการจัดห้องให้ล่ามใช้สำหรับการแปลนะครับอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันจะมีเจ้าที่คอยมอนิเตอร์คอยสรุป การก่อนเข้ารายการจะมีเจ้าที่ให้ความรู้นะครับเบื้องหลังภูมิหลัง แล้วก็ตามเข้าสู่รายการเจตนาก็มีอยู่ด้วยกันสองข้อ
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งก็คือการลงไปให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงอีกครั้งนะครับกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลักๆก็โอเคเจ้าที่ทางด้านจังหวัดทางด้านปกครองเจ้าที่ฝ่ายทหารสื่อมวลชนในท้องถิ่นซึ่งถือว่าสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นพวกเคเบิลทีวีดีเจนักจัดรายการวิทยุสถานีวิทยุประเทศไทยวิทยุชุมชนเหล่านี้ก็จะได้ข้อมูลโดยตรงจากเราแล้วก็เขาจะเข้าถึงกลุ่มคนที่ในพื้นที่จริงๆที่เขาต้องสัมผัสอย่างน้อยก็ต้องมีความเข้าใจในประเด็นต่างๆเหล่านี้ก่อนที่เขาจะไปสื่อได้นะอันนั้นอันที่หนึ่งอันอันที่สองการที่เราลงไปเยี่ยมพี่น้องกลุ่มที่เรียกอาจจะเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงนะครับในพื้นที่โดยตรงเนี่ยในพื้นที่โดยตรงก็ส่วนหนึ่งก็คือผลทางด้านจิตวิทยานะครับเราต้องเข้าใจว่าคนเหล่านี้เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาประสบเหตุโดยตรงมีลูกระเบิดมีจรวดมาลงนะฮะสูญเสียชีวิตทรัพย์สินแล้วก็บ้านเรือนถูกทำลายเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจะเรียกว่าทรมาอะไรก็ได้เขารู้สึกมันก็หวาดระแวงดังนั้นการที่เราลงไปด้วยตัวเราเองแล้วก็ไปพบปะกับเขาอาจจะเป็นกลุ่มตัวอย่างแล้วก็ขณะเดียวกันก็ใช้สื่อที่ช่วยกระจายไปให้ความมั่นใจเขาว่าภาครัฐเนี่ยใส่ใจในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้วางมาตรการได้การดูแลได้ทำมาตรการเชิงป้องกันนะไม่ใช่ตั้งรับนะก็เชิงป้องกันว่าหนึ่งรักษาความสงบเรียบร้อยให้มันมีสันติสุขตลอดแนวชายแดนแล้วก็ให้คนเข้าใจข้อเท็จจริงสถานการณ์ปัจจุบันเขาจะได้คลายความกังวลจะได้ประกอบอาชีพไปไม่งั้นถ้าเขาตื่นตระหนกยกตัวอย่างเช่นชาวบ้านกำลังข้าวกำลังออกรวงช่วงนี้แทนที่จะรอให้ข้าวออกรวงได้เต็มที่แล้วค่อยค่อยๆเก็บเกี่ยวไปตามไปตามลำดับตามวันเขากลัวว่าจะมีเหตุเขาก็รีบไปเกี่ยวข้าวพอเกี่ยวข้าวแรงงานก็ขาดแล้วก็ต้องรีบทำทั้งกลางวันกลางคืนอย่างนี้เขาจะได้คลายความตระหนกเพราะมันกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาครับ
อืมครับผมก็เป็นเอ่อ part ที่สำคัญเหมือนกันกับการลงพื้นที่
ใช่
ในวันสำคัญคือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะมีการอ่านคำตัดสิน กระทรวงการต่างประเทศจึงมีการซักซ้อมวิธีการรับมือกับผลการตัดสินรูปแบบต่างๆ ซึ่งได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว
หลังจากคำพิพากษาเนี่ยทาง หน่วยงานความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทางชายแดนหรือทางกรุงเทพกับพนมเปญหรือชายแดน ไทยกับกัมพูชาแล้วเนี่ยก็จะมีการประสานกันเพื่อไม่ให้มีความเข้าใจผิด และก็ไม่ให้ หลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่จะก่อให้เกิดมีผลต่อความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องลงพื้นที่และอธิบายให้ชาวบ้านฟังนะครับแล้วก็ก็ก็ได้รับรายงานว่าอย่างเช่นอย่างที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ทุกอย่างก็ยังปกตินะครับการค้าชายแดนการไปมาหาสู่กันสู่กันซึ่งกันและกันก็เหมือนเดิม
หนึ่งในความสนใจในการต่อสู้คดีครั้งนี้คือทีมทนายที่นำโดยทูตวิรชัยพลาไสย ที่ทำหน้าที่ชี้แจงต่อศาลโลกได้อย่างโดดเด่น และกลายเป็นโฉมหน้าของประเทศไทย รวมถึงเป็นความหวังของคนไทยอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าในวันอ่านคำพิพากษาที่จะถึงนี้ ท่านทูตวิรชัยก็จะมีบทบาทสำคัญในการสรุปเนื้อหาของคำพิพากษา
ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องการเชื่อม การสื่อสาร ระหว่างสามจุดด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อหลังการอ่านคำพิพากษาเสร็จทุกคนก็อยากจะรู้ว่าคำตัดสินคืออะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเชื่อมสัญญาจะมีการให้สัมภาษณ์จากที่เฮกนะฮะตรงมาที่กรุงเทพอย่างนี้เป็นต้นนะก็เตรียมแล้วก็ต้องแบ่งงานกันละใครจะอยู่ที่ไหนด้านไหนบ้างด้าน กฎหมาย ด้านที่ปรึกษากฎหมายนะนักกฎหมายอยู่ที่ไหน ด้านสื่อสารมวลชนเจ้าที่สาธารณอยู่ที่ไหน การดูแลรักษาความปลอดภัยจนไปถึงกองทัพเดินด้วยท้อง ทุกอย่างก็ต้องเตรียมไว้ให้หมดครับ
และนี่คือความพยายามของกระทรวงการต่างประเทศในการทำงานส่วนที่จะพอควบคุมได้ครับ แต่ในเรื่องของผลการตัดสิน ต้องบอกว่าอยู่เหนือการควบคุมจริงๆ